อ้าว ไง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  ไปดูกัน อะไรกันวะเนี่ยตรงนี้ โอ้ โหฟ้าโดนลุม โอ้ โห ไง ไม่โน ชุลมุนมาก ชุลมุนมากตะกี้ โอ้ยอย่าเบียดกันดิ อย่าเบียดกันดิ มอเตอร์ไซค์ เบียดเหรอเบียดเหรอโอ้ย ตะกี้เบียดใช่ไหมตะกี้เบียดใช่ไหมเอาไปกินเบียดก็เอาไปกิน เบียดก็เอากระสุนไปกิน โอ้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  โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้กับความกับความ เฮ้ยที่สองเลยด้วยว่า เฮ้ยที่นี่นั่นน่านี่เอง เฮ้ยมีคนห่อตามอยู่แล้วตรงนี้ต้องมีคนห่อตามอยู่แล้ว อุ้ย บีบแต่ใส่ด้วยอู้ อ้าว ไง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  ไปดูกันเรียบร้อยเลย โอ้ย เจ็บโอ้ยโอ้จะพังรถจะพัง โอ้ยเสร็จมาแน่เลยโดนเอาคืนแน่เลย ไม่นะไม่นะอย่านะอย่านะเฮ้ยรถจะพังแล้วอย่านะ ควันดำแล้ว <laughs> เขาล้ออะไรคันหน้าย่าเลยนะ อย่าเลยนะเฮ้ย เห็นใจกันบ้างนะ โอ้ โอ้ย จะเข้าอยู่แล้ว โอ้ย เอ้ย นี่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  นี่ นี่ เฮ้ยคิดว่าเจ๋วมากเหรอวะเฮ้ย เจ๋วเปล่า หัวแตกเลย โอ้โหโอ้โหชุลมุนมากโอ้ชุลมุนมากโอ้โอ้โอ้ชุลมุนโอ้ โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ตาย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  โอ้เราไม่ดูเลยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไงชัวร์กว่านี่ชัวร์กว่าชัวร์กว่ามันจะยกล้อ อืมอืมอืมงั้นงั้นงั้นไปเลยนี่ <laughs> โดนไปดี โดนไปดี <laughs> โดนไปดี ชอบโดนถามอุ้ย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  แกดิพวก เอ้า ยิงไม่ได้ดูเลย อ่า คืออะไรวะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ที่ห้าเลย มันจะยิง โอ้โอ้เราได้ปืนโอ้ได้กระสุนแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซอกแซกซิกแซกซิกแซกซิกแซก โอ้ยมันจะหือ <laughs> ขอบใจมากเลย <laughs> เฮ้ย วะตกมาอยู่ที่หกเลย เฮ้ย อ้าวอ้าวได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้ว โอ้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  โอ้สี่มาสี่มาสี่มาสี่ เฮ้ยอ๋อไปกันไกลเลยพวกนั้น พวกด้านหลังพวกด้านหลัง ชะลอนิดนึงชะลอนิดนึง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยดักหน้านี่เลย เอาเอา รอดได้ไงวะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย